พี่ Nice Sirada เป็น co-founder ของ P&F Coffee ค่ะ กาแฟเป็นพิเศษนี้ชื่อ Foong ค่ะแรงบันดาลใจก็คือเราอยากจะหยิบจับความเป็น Modern Italian Style ของ P&F Coffee เติมความฟุ้งฟิ้งให้มันดู trendy ขึ้น character คือเราตั้งใจคั่วให้เป็นคั่วอ่อน เวลาที่ไปชงดื่มเราจะนึกถึงผลไม้สีแดง สีม่วง บางคนก็อาจจะนึกถึงไวน์หรือบางคนจับได้ถึงความเป็นถั่วผสมกับผลไม้ที่หมักด้วย อาจจะเลยนึกถึง Amaretto ได้ body มันจะหนาแล้วก็มีความหวานตั้งแต่เริ่มจิบจนเนิ่นนานเลยค่ะ กาแฟ Foong นี่เราทำมาจำนวนจำกัด ใครที่อยากชิม Foong นะคะ ชวนมาเยี่ยมบูธ P&F Coffee นะคะ บูธ K7 ที่งาน Coffee Fest Thailand 2024 วันที่ 11-14 กรกฎาคมที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ